เรื่องฉาวสะเทือนวงการมีมากระตุกต่อมเผือกไม่เว้นแต่ละวัน แรงจนได้ครองพื้นที่สื่อมานานร่วมเดือนหนีไม่พ้นการขัดผลประโยชน์กัน เมื่อเจนนี่รัชนกกับหนุ่มเก้าเกริกพลปะทะคารมกัน ทวงถามความมีน้ำใจว่าลิขสิทธิ์เพลงที่ดังเป็นพลุแตกเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนั้น หนุ่มเก้ากลับไม่ได้ส่วนแบ่งที่เป็นธรรมเรื่องราวบานปลายจนเจนนี่ถูกทัวร์ลงเพราะถูกแฉลากไส้รวมถึงเด็กในสังกัดต่างทยอยลาออกเพราะไม่ป้อนงานให้รวมถึงเรื่องส่วนแบ่งที่ไม่ลงตัวเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่าความลับไม่มีในโลกค่ะเรื่องของครอบครัวที่ดูเหมือนจะไม่เป็นเรื่องส่วนตัวอีกต่อไปเพราะเมื่อพระเอกรุ่นใหญ่หนุ่มศรรามสุดทนประกาศหย่าอดีตภรรยาติ๊กกนิษฐรินเพราะอีกฝ่ายเลือกเดินทางผิดติดพนันออนไลน์หนี้สินรัดตัวจนเจ้าหนี้บุกตามทวงถึงหน้าบ้านหนุ่มศรรามจึงขอทำหน้าที่ดูแลลูกสาวแต่เพียงผู้เดียวค่ะ เช้าให้ได้เผือกกันต่อเมื่อเมียหลวงยืนหนึ่งธัญญาธัญเรศฟาดนักศึกษาออ่างซะจมดินหลังหาญกล้ามายุ่งกับลูกสาวสุดที่รักพร้อมลั่นวลีเด็ดจนหลายคนต้องสู่หกให้ว่าอยากมีเงินมากกว่านี้หัดอยู่ให้เป็นหยุดล้ำเส้นบ้านใหญ่นะคะแรงสมชื่อเมียหลวงยืนหนึ่งเลยจริงๆค่ะ ผลพวงการไม่ยั้งคิดเวลาเล่นโซเชียลทำเอาพิธีกรรุ่นเดอะม้าอรนภาต้องรับผิดชอบต่อการกระทำหลังคอมเมนต์ใน Facebook ส่วนตัวถึงนักเรียนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองด้วยประโยคที่รุนแรงจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักทำให้ม้าอรนภาตัดสินใจยุติรับหน้าที่พิธีกรทุกรายการเส้นพิษโควิดค่ะ นี่ก็โดนขุดรากถอนโคนจนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงเมื่อรายการที่เล่นกับความเชื่อของคนอย่างช่องส่องผีโดนเพจดังออกมาทวงถามเรื่องเงินบริจาคและตั้งคำถามว่าการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์เรนนี่หนึ่งในผู้ร่วมรายการถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยในอดีตนั้นเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงจนกลายเป็นประเด็นร้อนแทบไม่มีที่ยืนในสังคมหลังจากที่บ๊วยเชษฐวุฒิหอบหลักฐานออกมาชี้แจงเรื่องเงินบริจาคละเอียดยิบแบบไม่มีข้อกังขาเรื่องเงินเคลียร์จบแต่เรื่องบิดเบือนข้อมูลกลับไม่ได้รับความกระจ่างแต่อย่างใดค่ะ วงการขาอ่อนก็แรงไม่แพ้กันไล่ตั้งแต่เรื่องการถูกตัดสิทธิ์ของอดีตผู้เข้าประกวดอย่างสาวเชอเอมชยาธนุชที่ถูกกล่าวหาว่าส่งผู้จัดการแฝงตัวมาทำงานในกองทำให้ตอบคำถามได้ฉะฉานประหนึ่งรู้คำถามมาก่อนก่อนจะจบดราม่าด้วยการถอดสิทธิ์การประกวดของเชอเอมไปแต่อะไรก็ไม่แรงเท่าข่าวลือเรื่องการเล่นของใส่กันของเหล่านางงามลามไปถึงการได้มงกุฎมาครองของสาวอแมนดาว่าเป็นการล็อกมงซึ่งไม่ปล่อยให้เมาส์กันนานอแมนดาชี้แจงทันควันนะคะว่ามงกุฎและตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2020 ได้มาจากศักยภาพที่ต่อสู้มาตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจเข้าประกวดค่ะ เรื่องเก่ายังไม่ทันซาดราม่าชามโตก็มาเสิร์ฟต่อกับสัญญาเจ้าปัญหาของฟ้าใสปวีณสุดากับกองประกวด Miss Universe Thailand ที่ร้อนแรงเพราะต่างฝ่ายต่างชี้แจงแบบหนังคนละม้วนทั้งการแก้ไขสัญญาหลายฉบับเงื่อนไขที่ตกลงกันแต่ก็ต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งฟ้าใสก็ท้ากองประกวดเอาสัญญามาโชว์เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจฟาดกันไปฟาดกันมาความจริงจะเป็นอย่างไรดูท่าต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ